ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็จะเป็นหลวงปู่แหวนนะครับ เนื่องจาก ผมไปขอแบ่งจากรุ่นพี่ที่รู้จักมาครับลังนี้เขาเก็บแต่หลวงปู่แหวนก็พระสายเหนือ ก็ไปขอแบ่งมานานแล้วครับจนกว่าพี่เขาใจอ่อนนะครับพอดีวันนี้ จังหวะวันหยุดเงินเดือนออกอะไรเงี้ยก็เลย ไป ขอแบ่งพี่เขามาแล้วก็เลยมานำเสนอเพื่อนๆว่า ได้พระอะไรมาบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดถูกใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเสนอนะครับ เราค่อยมาดูทีละองค์ครับองค์แรกนะครับ องค์แรกนี่ เป็น เหรียญรุ่นเราสู้ครับอ๋อไอ้ พระทั้งหมดนะครับเขาซีลมาผมก็เลย ยังไม่อยากแกะนะครับเพราะว่าจะได้แบบ จะได้ไม่เสียผิวจะได้ไม่โดน ไม่โดนเหงื่อไม่โดนอะไรผิวจะได้ไม่เสียก็เลยนำเสนอเดิมๆเพื่อนๆคงจะพอพอมองเห็นนะครับ ครับ เหรียญแรกนี้ก็เป็นเหรียญดังของ ของหลวงปู่แหวนเหรียญหนึ่งเลยครับเหรียญรุ่นเราสู้ครับรุ่นเราสู้จริงๆก็จะมีประมาณสี่บล็อกแต่บล็อกเนี้ยเป็นบล็อกพิเศษ ซึ่ง เป็นบล็อกทองคำอะครับมันก็จะหายากกว่าสี่บล็อกทั่วไป ราคา เล่นหาอยู่ก็จะแพงกว่า แพงกว่าปกตินะครับนี่ครับบล็อกทองคำ นี่ครับตรง ตรงคำว่าหลวงปู่จะเป็นทอทหารนะครับบล็อกทองคำ และดอเด็กดอเด็กก็จะ ยังไม่ชัดอ่าดอเด็กนะครับดอเด็กก็จะยังไม่เหมือนกับบล็อกอื่นๆนะครับอันนี้รูปใบหน้าหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้นี้จะมีประสบการณ์มากครับสร้างมาเยอะ ซึ่งช่วงช่วงก่อนเนี่ยราคาก็ยังไม่ค่อยแพงมากนะแต่ช่วงนี้ ราคาค่อนข้างจะขึ้นมาเยอะพอสมควร อันนี้ก็คือบล็อกทองคำก็จะราคาแพงเป็นพิเศษอยู่แล้วครับบล็อกอันนี้มาดูบล็อกต่อไป เหรียญเนี่ยครับบล็อก อันนี้เป็นบล็อกดอสองขีดนะครับดอสองขีดขนจมูก หรือบล็อกนิยมของหลวงปู่แหวนในรุ่นนี้ครับนี่ครับผิวเดิมๆสวยๆเลยครับ ผิวเดิมๆเหรียญนี้ก็สวยงามมากครับผิวแทบจะไม่ใช้เลยครับดูครับ เดี๋ยวนี้ราคาหลวงปู่แหวนก็ขึ้นมาพอสมควรครับผมก็เลยไปขอแบ่งมาไว้ก่อนครับอันนี้ครับดอสองขีดจะดูตรงดอเด็กนะครับสองตัวจะมีสองขีดแล้วก็ต้องดูตรงขนจมูกนะครับต้องมีขนจมูกจะถึงจะเป็นถือว่าจะเป็นดอดอสองขีดนะครับเพราะว่าถ้าอย่างนี้ต้องเปรียบเทียบกับ เนี่ยครับอีกบล็อกหนึ่งคือบล็อกธรรมดาบล็อกธรรมดา บล็อกธรรมดาเนี่ยดอเด็กสองขีดเหมือนกันแต่ไม่มีขนจมูกก็จะถือว่าเป็นบล็อกธรรมดา เนี่ยครับบล็อกธรรมดา ของหลวงปู่แหวนในการเช่าหลวงปู่แหวน รุ่นเราสู้ครับจำจำหน้าท่านให้ได้ จำพิมพ์ให้ได้ จำใบหน้าและจุดสังเกตเดี๋ยวคลิปต่อๆไปค่อยมาทำดูดูเจาะจงกันดีกว่าครับอันนี้ก็ดูคร่าวๆไปก่อน อันนี้จะเป็นบล็อก บล็อกดอขีดเดียว บล็อกดอขีดเดียว นี่ครับ ตรงดอเด็ก ตรงดอเด็กจะเป็นขีดเดียวนะครับ รูปหน้า ก็จะคล้ายๆกับบล็อกอื่นๆทั่วไปนะครับ นี่บล็อกดอขีดเดียว นี่ครับด้านหลังก็สวยงามเหรียญที่ผม ครับเหรียญที่ผมขอแบ่งมานี่ก็จะแบ่งแบบสวยๆมาเลยครับ ก็จะขอเลือกเขามาราคาก็จะ สูงหน่อยนี่ครับเป็นบล็อกเราสู้ที่ว่าต่อไปผมว่าราคาจะขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้เหรียญสี่เหลี่ยม ออกปีสองศูนย์หรือว่าเหรียญสำเร็จนะครับเนื้ออัลปาก้าอันนี้ก็ขอแบ่งมาสององค์สวยๆเหมือนกันครับ เหรียญนี้ เป็นหลวงปู่แหวน แต่ว่าเป็น พระพุทธพระแก้วมรกตนะครับด้านหน้า ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับเป็นหลวงปู่แหวน สุจิณโณ วัดสัมพันธวงศ์นะครับ วัดโพสัมพันธ์นะครับไม่ใช่วัดสัมพันธวงศ์ครับบางละมุงชลบุรีออกเหรียญนี้นะครับ ก็เหรียญทองแดงสวยงาม ซึ่งเมื่อก่อนราคาหลวงปู่แหวนยังไม่ค่อยแรงซึ่งปัจจุบันบางบางเหรียญเนี่ยก็ก็ไม่ไม่ไม่ราคาราคาก็ไม่แรงเหมือนกันครับหลักร้อยครับ อันนี้หลังขุด แต่ว่าของปลอมของท่านมีเยอะ ที่ทำให้ราคาสูงขึ้นก็เหรียญนี้เลยครับเหรียญนี้โด่งดังมากเมื่อประมาณเดือนเดือนกว่า มีราคาเพิ่มขึ้นมา แบบก้าวกระโดดนะครับเมื่อก่อนเคยซื้อเหรียญละร้อยสองร้อยเดี๋ยว ช่วงพีคๆนี่ขึ้นไปถึง ห้าพันเลยครับสวยๆเอ้ยไม่ใช่ห้าพันครับพันห้าสองพันนะครับสวยๆปกติก็ ปกติทั่วไปถ้าเหรียญทั่วไปก็จะลงลงมาครับลงมาเหลือประมาณห้าร้อยประมาณนี้ครับห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแต่ว่าราคาก็แพงขึ้นนะครับ อันนี้เป็น หลวงปู่มั่นครับภูริทัตโตนะครับ หลวงปู่แหวนท่านปลุกเสกเป็นที่ระลึกครับก็วัดโพสัมพันธ์บางละมุงชลบุรีเช่นเดียวกันนะครับเหรียญนี้สวยๆอันนี้เป็นเหรียญยืนเหรียญยืนหลวงปู่แหวน เหรียญยืน ทรงพระร่วง ลางปืนครับเหรียญยืนเหรียญนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญประสบการณ์อีกหนึ่งเหรียญนะครับออกปีสองห้าหนึ่งเจ็ด เป็นเหรียญประสบการณ์ อันนี้เหรียญเหรียญหลวงปู่แหวนข้างหน้า ครับ หลวงปู่แหวนข้างหน้า วัดดอยแม่ปั๋งเชียงใหม่ มีตอกโค้ด หลวงปู่แหวนเนี่ยสมัยก่อนก็จะดังมากดังมากพระท่านก็ออกหลายรุ่นเหมือนกันแต่ว่า พระเก๊ก็ออกตามมาเลยทันทีไม่ไม่รอให้ ให้นานครับสมัยออกปีหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองศูนย์แล้วพระเก๊ก็ออกมาตามๆกันเลยครับ เหรียญเหรียญนี้ก็ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามครับกระไหล เดิมๆครับเนี่ยลมดำเดิมๆเป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดครับรุ่น เจ ดี แปดสิบสี่ วัดดอยแม่ปั๋ง เป็นเหรียญสวยงามมาก ถ้าเหรียญทองแดงก็หลักร้อยร้อยแก่ๆบางเหรียญก็ยังไม่แพงมากก็น่าเก็บ อันนี้เป็นเหรียญเงินครับรุ่นเดียวกันถ้าเหรียญเงินมาเดิมๆแบบนี้ ผมจะชอบนะชอบแบบเดิมๆกรอบเลี่ยมโบราณโบราณเงี้ยโอกาสแท้ก็จะสูงครับแต่ก็อย่าลืมว่าหลวงปู่แหวนเนี่ย พระท่านก็จะเก๊มาตั้งแต่สมัยก่อนอยู่แล้วแต่ว่าเหรียญเงินนี้อยู่ในกรอบก็ถ้าผมได้มาเงี้ยผมก็จะไม่แกะครับก็จะปล่อยไว้อย่างเงี้ยสวยงาม สวยงามมาก ถ้าเหรียญเงินก็ราคาหลักพันพันกลางๆตามสภาพครับตามสภาพความสวยความเก่าความคลาสสิก อันนี้อันนี้เหรียญหลวงปู่แหวนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่ครับหลังพปลที่เรียกกันก็คือหลังพปลเล็กหรือรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับ ครับด้านหลังก็จะเป็น พระปรมาภิไธยย่อพปลเล็กนะครับ ที่เรียกพปลเล็กก็เพราะว่าอ่าพปลจะเล็กจะมีอีกพิมพ์หนึ่งข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นพปลใหญ่ครับเดี๋ยวนี้ก็คือเจตนาสร้างดีนะครับ สร้างเพื่อที่จะ เอาทุนไปสมทบสร้างโรงพยาบาลนะครับนี่ครับมีสามเหรียญไอ้ที่ให้เทียบกันดูสามเหรียญก็เพราะว่าเหรียญกลางเนี่ยครับ ผิวเนี่ยครับดูผิว ผิวมันจะ ผิวผมว่ามันผิวแปลกๆไม่ใช่ผิวเดิมอันนี้ก็จะเป็นหลักในการดูผิวพระได้อีกอีก อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างนะเนี่ยครับผิว ผิวมัน วิ้งวิ้งแปลกๆเหมือนแบบ เหมือนทำมาครับผิวไม่เดิมแต่ว่าดูองค์พระแล้ว สวย เป็นพระแท้ก็เลย ก็เลยเอามาครับเนี่ยครับพระแท้แต่ว่าผิวอาจจะผิวไม่เดิมครับ ก็คือเป็นการทำผิวใหม่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ก็เก็บได้เพราะองค์พระก็สวย สวยเดิม อันนี้อีกหนึ่งเหรียญก็คือเหรียญคุ้มเกล้าครับเหรียญคุ้มเกล้านี้ เป็นเหรียญที่ รวมเกจิอาจารย์หลายๆหลายๆสายหลายๆท่านยุคนั้นนะครับไปปลุกเสกครับนี่ครับเป็นเหรียญเหรียญในหลวงที่น่าเก็บหนึ่งเหรียญครับ ช่วงนี้ราคาก็ไม่แรงมากนะครับตกลงมาจากสมัยก่อนปีห้าเก้าหกศูนย์นี่ขึ้นไปหลักพันเหมือนกันครับตอนนี้ก็เหลือหลัก หลักร้อยร้อยร้อยแก่ๆครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่หลวงปู่แหวนก็ร่วมปลุกเสกด้วยครับก็เลย ก็เลยขอแบ่งมาครับเห็น เห็นก็ชอบนะครับผมก็ตามเก็บพระในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญถือว่าถือว่าเป็นเหรียญเหรียญดัง เป็นเหรียญดังเหรียญหนึ่งของหลวงปู่แหวนก็ว่าได้นะครับรุ่นถิ่นกำเนิดแต่ราคาไม่แพงแต่ว่า มีเก๊เยอะ รุ่นถิ่นกำเนิดสองสี่สามสอง สองสี่สามสองนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ปีที่พิมพ์เหรียญนะครับแต่ว่าปีหมายถึงว่าปี ปีที่หลวงปู่แหวนท่านท่านเกิดนะครับ เรียกว่ารุ่นถิ่นกำเนิดก็ได้เนี่ยครับเหรียญ จะตอกโค้ดนะครับถ้าเหรียญแท้ๆเนี่ย หน้าตาต้องชัดเจนนะครับ หูอ่าหัวต้องมีขีดหูต้องมีขีดนะครับตอกโค้ด ชัดลูกทรงสวยงาม คุดด้านหลังก็ต้องสวยครับนะครับคุดก็ต้องเป็นคุด ตัวลอลิงครับ ตัวอักษรจะตั้ง นะครับเส้นขอบจะตั้ง คือเหรียญรุ่นนี้ ราคาไม่แพงมากแต่ว่า มีของเก๊เยอะเก๊เยอะเลยทีเดียวผมเจอของพี่เขาสามเหรียญก็เลยขอมา ขอแบ่งมาหมดเลยครับสามเหรียญนี้ ก็ สวยๆหมดเลยถือว่าซื้อมาดูก็ได้เพราะว่า ของ แท้ในสนามเนี่ยหายาก หายากซึ่งเมื่อก่อนหลวงปู่แหวนเนี่ยจะเดินเจอบ่อยนะครับเจอในสนามพระเหมือนเพื่อนๆท่านไหนที่เดินจะเจอบ่อยแต่ช่วงหลังเนี่ยจะเจอแท้ยากเพราะคนเริ่ม เก็บกันหมดแล้วครับผมเจอเมื่อไหร่ผมก็เก็บเหมือนกันครับเก็บเพราะว่าเมื่อก่อนราคาไม่แพงเดี๋ยวนี้ราคา เริ่มขยับตัวอันนี้อีกหนึ่งเหรียญ ที่มีประสบการณ์นะครับ เขาเรียกกันว่าเหรียญเขาค้อเนื่องจากทำขึ้นมาเพื่อ เพื่อแจกทหารนะครับช่วงสงครามเขาค้อครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ด ซึ่ง เนี่ยจะมีโค้ดตอกแต่บางเหรียญก็ไม่มีโค้ดนะครับโค้ดถ้าโค้ดชัดๆเนี่ยโค้ดเนี่ยจะเป็นโค้ดภาษาจีนนะครับ เวลาเช่าหาก็ก็ดูที่โค้ดก็ได้หรือไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ผิว องค์นี้ผิวรมดำสวยงามเลยครับแล้วก็ เวลาเช่าเนี่ยครับจำจำหน้าท่านนะครับ หน้าท่านจะเนี่ยครับทำหน้าจำพิมพ์ท่านให้ดีครับจะได้ จะได้ไม่พลาดเพราะของเก๊ของหลวงปู่แหวนเนี่ยมีทุกรุ่น ทุกรุ่น เจอเก๊ตลอดอย่างองค์นี้เลี่ยมเลี่ยมกันน้ำมา เพราะว่าอาจจะมีการใช้ใช้มาแล้วผิวเสีย พี่ก็เลยเลี่ยมเลี่ยมอ่าเลี่ยมกันน้ำมา เนี่ยครับ ความสวยงาม ก็ไม่มากเนี่ยองค์เนี้ยอย่างองค์นี้ไม่ไม่มีตอกโค้ดนะ ไม่เห็นโค้ดถ้ามีตอกโค้ดก็จะก็ถือว่าแท้จะมีตอกโค้ดกับไม่ตอกโค้ดดูพิมพ์ก็จะ จำหน้าพิมพ์นะครับจะดูว่าเหมือนกันเหรียญกลมสวยเลยล่ะ นี่ครับถ้าจะด้านหลังจะมีตอกโค้ดกับไม่ตอกโค้ดนะครับเนี่ยครับ ไปเดินในสนามนี่ก็แทบจะไม่เจอ ไม่เจอแท้และหาแท้แท้ยากหลวงปู่แหวนแทบทุกรุ่นครับจะมีแต่เก๊ อันนี้เหรียญเล็กๆเหรียญเล็กๆเหรียญสร้างอุโบสถปีสองห้าหนึ่งเก้าอันนี้ พี่เขาเลี่ยมใช้มาก็เลยขอมาปีขอแบ่งมา อุโบสถ เหรียญนี้เห็นเล็กๆนี่ครับแต่ว่ามีประสบการณ์สูงนะครับคนนะครับใบหน้าท่านต้องสวยงามนะเหรียญนี้เก๊ก็เยอะนะครับเก๊เยอะ ด้านหลังนี้พอดีเลี่ยมไปก็ดูไม่ค่อยชัดปีสองห้าหนึ่งเก้าจะมีโค้ดตรงกลางตอกอยู่ มาอีกหนึ่งองค์องค์นี้ไม่ใช่หลวงปู่แหวนนะครับแต่เป็นหลวงปู่สิมพอดีพี่เขามีอยู่ก็เลยขอแบ่งเขามาหลวงปู่สิมครับสวยงามนะครับ หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป้องอีกหนึ่งเกจิอาจารย์สายเหนือที่ ที่ คนเหนือให้ความเคารพและ มีชื่อเสียงอีกหนึ่งรูปนะครับเนี่ยครับอนุสรณ์ โบสถ์วัด เมงลายครับปีสองห้าหนึ่งแปดยังสวยงามอยู่ครับปี ปีลึกแล้วแต่ว่าเหรียญก็ยังสวยอยู่แต่บางบาง ด้านหนึ่งอาจจะโดนโดน โดนอะไรโดนสนิมโดนอะไรไปบ้างครับแต่ผิวก็ยัง สวยทองแดงอยู่หลวงปู่สิม อันนี้อีกหนึ่งองค์ครับหลวงปู่สิมมหาลาโภรุ่นนี้รุ่นมหาลาโภครับ ตอกโค้ดตรงนี้ นี่ครับก็จะสวยงามหลวงปู่สิม มหาลาโภ มหาลาโภหรือมหาลาภนะครับปีหนึ่งเจ็ด หลวงปู่สิม ก็เป็น อีกหนึ่งรูปนะครับที่เก็บได้พระท่านก็ยัง บางรุ่นก็แพงบางรุ่นก็ไม่แพง แต่ว่าหลวงปู่แหวนนี่อันนี้ก็อีกหนึ่งองค์ครับหลวงปู่แหวนเป็นอ่า พระนางพญางิ้วดำหลวงปู่แหวนนะครับโอ้กล่องหลุดเลย นี่ครับ นางนางพญางิ้วดำปิดทองครับสวยงาม นี่ครับ กล่องไม่ได้หลุดนะกล่องมันเป็นฝาเปิดได้เนี่ยครับ นี่ครับคือพระหลวงปู่แหวนที่ที่ผมไปขอแบ่ง จากรุ่นพี่มาครับแบ่งมาจากลัง ที่ดังๆครับดังๆของท่านก็อย่างที่บอกว่า เป็นรุ่นเราสู้นะครับรุ่นเนี้ยครับ รุ่นเราสู้รุ่นนี้พิมพ์นี้ พิมพ์ บล็อกทองคำบล็อกทองคำซึ่งก็หายากกว่าปกติ แต่เนื้อทองแดงรุ่นนี้จริงๆการเล่นหาก็ช่วงนี้ครับดีดขึ้นมาหลักพันกว่าๆหลักพัน แก่ๆ อันนี้ บล็อกทองคำเนี่ยครับบล็อกถ้าเป็นบล็อกนิยมดอสองขีดขนจมูกสวยๆอย่างเงี้ยก็ทะลุหลักพันกว่าๆพันแก่ๆกับสองพันก็ก็ก็มีครับ ก็ สวยงามพื้นผิว เหรียญนี้สร้างเยอะครับ พอดีถ้าสร้างเยอะ สร้างเยอะหลักแสนนะครับ ราคาก็เลยไม่เปรี้ยงป้างเท่าที่ควร ถ้าเป็นเกจิอาจารย์อื่นอาจราคาอาจจะไปเป็นหมื่นได้ แล้วก็ประสบการณ์ ประสบการณ์ก็เยอะ จริงๆมันมีอีกบล็อกหนึ่งบล็อกดออ้วน ซึ่งผมไม่ได้มาครับ อันนี้บล็อกดอขีด ดอขีดเดียวนะครับ อันนี้ดอสองขีดธรรมดา อีกอีกบล็อกหนึ่งคือบล็อก บล็อกดออ้วนเนี่ยผมไม่ได้มา พี่เขาไม่มีก็เลยไม่ได้มา ก็เลยมา มาได้มาแค่สี่บล็อก เดี๋ยวค่อยไปตามหามาเพิ่ม เผื่อคลิปหน้าจะได้ทำ วิธีการดูเหรียญเราสู้ครับ เพราะว่าของเก๊ก็เยอะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดถูกใจนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้มีพระ อื่นๆนำเสนอในคลิปคลิปต่อๆไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับครับ สวัสดีครับผม